อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปีมาช่วงนี้ช่วงอูจ่าสนทนาในรายการเจ้านี่ตีภาคเหนือเจ้าคุณผู้ชม ช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าฝน แต่หลายๆคนบอกว่าบอกเกี่ยวกับฝนแล้วไปแอลกันได้เลย
เจ้า
ขอฮือบอกมาเตอร์ว่าที่ไหนเปิ้นมีการจัดงานมาประชาสัมพันธ์บอกกันจะอี้เดี๋ยวจะได้ไปแอลกันนะเจ้าหนึ่งจังหวัดที่ต้องยอมรับว่าเป็นจังหวัดที่หลายๆคนก็อยากไปแอลและต้องบอกว่าเปิ้นมีการจัดงานนักนะเจ้าแล้วก็จัดแต่ละเตือนเนี่ยจัดงานใหญ่กันทั้งนั้นเลย
เนาะ ไป เจ้า
เดี๋ยววันนี้เราจะได้อู้จ๋ากับทางด้านของจังหวัดแปร่เจ้าคุณผู้ชมว่าเปิ่นมีกิจกรรมมีงานอะไรอย่างกันพ่อง ตอนห้ามหนึ่งท่านเจ้าทางด้านของท่านผออนันต์สีแดงผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแปร่อู้จ๋ากับเฮาผ่านทางระบบซูม สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
อ่า
พี่น้องทางบ้านตัวนะครับ
เจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้าตีเจียงใหม่ครึมครึมฝนตกลงมาหน่อยหนึ่งตีแปรเป็นได้บ่ฮู้เจ้า
ที่แป้ก็ มีฝนอยู่พ่องนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็อากาศอากาศดีนะครับแล้วก็บางฮ้อนตัวนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้ก็จะมีเป็นหน้าฝนแต่ว่าทีมเราก็ยังขายต่ออยู่นะที่เราอู้กันว่าแอวแป้บักแคฝนนะครับผม
เจ้ากำลังกำลังจะถามท่านผออยู่เลยว่าก่อนก่อนที่จะมาอู้ถึงกิจกรรมถึงสองงานใหญ่ที่ตีกำลังจะจัดขึ้นเนี่ยอย่างกิจกรรมเที่ยวแพร่ไม่แคร์ฝนก็ยังก็ยังจัดอยู่เนาะเจ้า
เจ้า
ยัง ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในห่วงของ ทีมเที่ยวแพร่ไม่แคร์ฝนอยู่นะครับต้องบอกว่าขอบคุณตังรายการตัวนะครับว่า ตังสถานี NBT North chiangmai เฮาเนี่ยนะครับซึ่ง หลังจากที่เราได้มีการ ออกอากาศนะครับแล้วก็เชิญชวนนะครับออกรายการไปเนี่ยนะครับเราก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวใกล้จังหวัดแพร่เนี่ยนะครับข้างเคียงบอกว่าจะเป็นทั้งเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยานะครับแล้วก็ตังสุโขทัยหรือแม้แต่ตังน่านนะครับอุตรดิตถ์ก็มาแอวนะครับซึ่ง โวยๆนี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนเนี่ยเนื่องในวันท่องเที่ยวโลกเขาก็จัดกิจกรรมนั่งรถไฟนะครับมาแอวเมืองแพร่นะครับโดยที่เราร่วมกับตังอสมทลำปางและก็ตัง ผู้กลุ่มผู้ประกอบการจังหวัดลำปางเอาจวนนักท่องเที่ยวลำปางนั่งรถไฟมาแอวเมืองแพร่นะครับอันนี้ก็อยากตอบโจทย์ในเรื่องของ การที่เราอยากเติมคนนะครับแล้วก็ ช่วงนี้เป็นโค้งสุดท้ายของปีงบประมาณ นะครับ แนวคิดของของททแพร่ก็คือ ช่วงนี้เราอยากเติมคนให้ให้ได้เหมือนว่าตอบโจทย์เรื่องของนโยบายสนับสนุนของตังททส่วนกลางนะครับกระจายคนในช่วงของหน้าโลหรือว่าหน้ากรีนนะครับรวมไปถึงนโยบายรัฐบาลตัวนะครับและที่สำคัญนะครับตังท่านผู้ว่า จังหวัดแพร่นะครับท่านชุติเดชมีจันทร์ท่านก็อยากให้แต่เรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวแล้วก็เป้าหมายรายได้ตัวนะครับเพื่อสอดรับกับนโยบายของจังหวัดแพร่ตัวนะครับผมช่วงนี้ก็เลยว่าเราลุยงานต่อนะครับถึงแม้จะมีฝนห้องเขาก็ยังแอลได้อยู่นะครับผม
อืม เจ้า
เจ้า
มีมีงานแบบไม่พัก <laughs> ไม่พักเลย
ไม่พักเลยช่วงที่ผ่านมา ช่วงที่ผ่านมานี่นักท่องเที่ยวไปแอ่วนักก่อเจ้า
ครับต้องบอกว่าตัวเลขและรายได้นะครับขออนุญาตนำเสนอข้อมูลน้อยหนึ่งนะครับว่าเป้าเฮาเนี่ยนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับซึ่งเราก็ตั้งเป้าอยู่ที่นักท่องเที่ยวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้านนะครับตอนนี้เนี่ยคือยังบัดถึงหมายถึงว่ายังบัดถึงครบกำหนดแต่เรามีรายได้อยู่ สองพัน ล้านแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้ามองคาดการณ์ไปถึงสิ้นปี จังหวัดแพร่ก็จะมีนักท่องเที่ยวประมาณล้านเศษนะครับประมาณล้านสามแล้วก็รายได้ก็ประมาณ สามพัน ล้านซึ่งเป็นมิติใหม่ของของจังหวัดแพร่นะครับในการที่เราอยากชู เมืองแพร่เนี่ยเป็นเป็นเมืองที่สามารถแอล แอลได้สิบสองเดือนนะครับสามร้อยหกสิบห้าวัน
อืม
นะครับที่สำคัญในปีหกหกหกเจ็ดเนี่ยเราก็จะใช้ธีมในเรื่องของห้า สามร้อยหกสิบห้า สามร้อยหกสิบห้าวันมหัศจรรย์ล้านนาตะวันออกนะครับเราอยากให้แพร่เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางเป็นประตูสู่ล้านนานะครับเพราะฉะนั้นคือบอกว่าจะไปแอลที่ไหนเนี่ย ปัจจัยเมืองผ่านแล้วนะครับก็คือแป้งเนี่ยต้องมาแวะพักนะครับอย่างน้อยเรามี สถิติว่าหนึ่งวันครึ่งนะครับที่เราจะได้ในเรื่องของการวางแผนการเดินทางของนักท่องเที่ยวอะไรนี้นะครับผม
เจ้า ถ้าจะได้เจ้าห้องเป็นรายเดือนไว้ไว้แอลแปะเห็นแล้วก็เจ้าทันผอ
โอ้แล้วประเด็นกิจกรรมเปิ้นคือกู้งานเลยเนาะ <laughs>
ว่าเออไปแอลกันทั้งปีจะอี้โอ้อันก็จะได้เจ้าห้องไว้เห็นแล้วก็
ไปได้ไปอยู่แปดสักช่วงหนึ่งละ
ได้ได้ไปแอลแปะมันนะเจ้าจะอีเอาอู้ถึงเพื่อเฮาก็มีการจัดงานมาตลอดต่อเนื่องทุกๆเดือนเนาะจัดกันมันๆเพราะเฮาอยากจะให้มาแอลกันกันได้ทั้งปีอย่างสองงานใหญ่ตีกำลังจะเกิดขึ้นโอ้โห
ครับ
เดี๋ยวฮือท่านผอได้เล่าสู่กันฟังเริ่มกันไปทีละงานก่อนนะเจ้า
ผม
เจ้า
ก็ก็งานแรกนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดแพร่เองนะครับอย่างที่เราได้รับรู้นะครับว่าเราก็มีเสน่ห์เรื่องอาหาร นะครับเป็นเรื่องของ อาร์ ห้า เอฟ เนี่ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ทางทางแพร่เองเนี่ยก็มีอาหารที่เราจะได้เห็นในโลกออนไลน์หรือสื่อโซเชียลตอนนี้นะครับว่าเรามีกิจกรรม ในห่วงของ ที่กำลังหมายถึงว่าเขามีการโปรโมทเรื่องของอาหารนะครับถ้านึกถึงแป้งเนี่ยเรานึกถึง น้ำย้อยน้ำใสนะครับขนมเส้นน้ำย้อยน้ำใสนะครับแล้วก็เขาผนวกเรื่องของการแสดงผ่านศิลปินนะครับซึ่งเราก็เลยจัดงานเทศกาลอาหารและดนตรีจังหวัดแพร่นะครับขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับก็คือว่า กิจกรรมที่เราอยากให้ นักท่องเที่ยวนะครับได้เดินทางนะครับในช่วง เสาร์อาทิตย์นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่เอาจัดขึ้นนี่นะครับรวมไปถึงเรื่องของการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆกิจกรรมต่างๆนะครับต้องบอกว่า จังหวัดแพร่เองเนี่ยเรามีศักยภาพนะครับเรามีความพร้อมในหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็ที่แหมอันนึงนะครับต้นทุนเมืองแพร่เนี่ย เป็นเมืองเก่านะครับที่มีเสน่ห์นะครับแล้วก็เป็นเมืองเก่าที่ คนฮ้องว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับหมายถึงว่าความ บอกว่าเป็นเรื่องของงานคราฟต์งานต่างๆเนี่ยนะครับเรามีการรีดีไซน์นะครับอย่างเสื้อผ้าแต่งกายนะครับ ในในแพร่เองเนี่ยนะครับเราผนวกเรื่องของ กิจกรรมต่างๆซึ่งจะสอดรับในเรื่องของ ห้า เอฟ แล้วก็นโยบายของรัฐบาลนโยบายของททใหญ่แล้วก็นโยบายของจังหวัดด้วยนะครับเพราะว่านั้นคือในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เนี่ยเขาก็ยังมีเรื่องของการนำเสนอเรื่องอาหารนะครับโดยเฉพาะขนมจีนขนมเส้นน้ำใส น้ำย้อยนะครับ
เจ้า
แล้วก็ ในในห่วงที่จะจัดงานนี้นะครับเขาก็มีเชฟนะครับของเชฟชุมพลเช้ฟกระทะเหล็ก
โอ
อ๋อ
นะครับ
เจ้า
คือแต่ว่า
ครับ ฟังแล้วค่อยมาแอลครับนี่
อยากไปเจ้า <laughs> ใคร่ไปกิน <laughs>
ฟัง ฟังแล้วไข่ไปจิ้มฝีมือของ <laughs> เชฟชุมพล อ๋อ
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราอยากเน้นย้ำนะครับในเรื่องของอาหารถิ่นชูเมนูอาหารถิ่นนะครับแล้วก็ ในจังหวัดแพร่เองหลายๆอำเภอนะครับโดยเฉพาะบอกว่าจะเป็นอำเภอรองนะครับอำเภอเมืองหรือสูงเม่นเด่นใจเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเมนูชูชู เมนู ชูของจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับรวมไปถึงเรื่องของการที่เราเปิดโอกาสให้ กลุ่มนะครับผู้ คนฮ้องว่าที่ที่ทำร้านอาหารหรือว่าอยากเข้าประกวดนะครับมาแข่งทำ เมนูขนมขนมเส้นหรือว่าขนมจีนน้ำน้อยน้ำใสเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนแพร่
อื ม
นะครับต้องบอกว่าบ่เหมือนใครนะครับที่จังหวัดแพร่เพราะนั้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวที่จะมาแอวแพร่หรือว่ามาพักค้างเนี่ยพลาดไม่ได้ก็คือเมนูเมนูที่ว่านี่นะครับก็คือขนมจีนน้ำน้อยน้ำใสนะครับ
เจ้า อืมคือ
เจ้า หมายถึงว่าเฮาจะชูเมนูขนมเส้นน้ำย่อยน้ำใสเนี่ยขึ้นมาเป็นแบบเป็นแบบตัวตัวเด่นของเฮาเลยเนาะ
ใช่ครับผมซึ่ง <clears throat> จริงๆแล้วในแบบว่ากระทรวงท่องเที่ยวกีฬาการท่องเที่ยวประเทศไทยหรือแม้แต่ของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่เรามักจะได้ยินเมนูอาหารถิ่นนะครับที่ชูอัตลักษณ์ของจังหวัดเนี่ยนะครับหลายๆจังหวัดเขาก็จะจะได้ยินนะครับบอกว่าจะเป็นยำปลาแห้ง นะครับมี คนห้องคนอ่านมาเรื่องเกาะ แกงฮังเลน้ำลำไยนะครับเชียงใหม่เป็น
อ๋อ
นะครับเกาะของของแป้ก็เป็นน้ำใสน้ำย้อยนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์แท้ๆนะครับแล้วก็ทำง่าย นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับก็คือ เป็นเป็นเป็นเมนูที่ที่กินแล้วนะครับคนห้องว่า มีความหลากหลายของของขนมจีนในพื้นบ้านล้านนานะครับเพราะฉะนั้นคือหนึ่งหากินง่ายตัวนะครับอันที่สองมีขายตึงวันนะครับไปทางใดมีมีหมดเลยเนี่ยนะครับผม
เจ้า เห็นตะกี้อู้ถึงว่ามีการแข่งขันแข่งขนมเส้นอีกอะเจ้า
อืม
ตอนนี้รับสมัครอยู่กะเจ้า
ตอนนี้เฮาฮับสมัครเต็มเรียบร้อยนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยที่มาแอ่วในงานก็สามารถที่จะเห็น
อ๋อ
ในบรรยากาศตอนตอนในงานนะครับว่าเรามีการ ประกวดมีการประชันมีการแข่งขันแล้วก็จะมีกรรมการไปชิมนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของอันนึงก็คือตังเชฟชุมพลหรือว่าเชฟกระทะเหล็กเนี่ยเปิ้ลก็จะมา โชว์การทำนะครับทำรังสรรค์เมนูขนมจีนนะครับร่วมกับตังเชฟในพื้นที่จังหวัดแพร่
อ
นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่
ืม
<coughs> เราใช้ เซเลบหรือว่าผู้มีชื่อเสียงในเรื่องของเชฟนี่นะครับแล้วก็มา ทำร่วมกับเชฟบ้านเฮานะครับซึ่งก็จะเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์หรือว่ารังสรรค์เมนูใหม่ขึ้นมานะครับซึ่ง
เจ้า
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแห่งมิติหนึ่งของจังหวัดแพร่ในการยกระดับเรื่องของอาหารจีนนะครับ
เจ้า ตีที่ว่าแข่งขันกันนี่คือแข่งเนี่ยหนมเส้นน้ำย่อยนี่ก็เจ้าท่านผอ
แม่นเจ้าแม่นครับแม่น
โอ
อืม
ครั้บ
เออ เฮาก็ไปเฮาก็ได้ไปจิ้ม
ชิมบ่ได้ <chuckles>
แล้วไปตามร้านที่เปิ้นขาย อันนี้คือเอามาแข่ง อู้เปิ้นเปิ้นคัดจะได้บ่ฮู้เจ้ากติกา
จริงๆ จริงๆจะอีครับคือตังเฮาเนี่ยตังผู้ดำเนินงานนี้นะครับก็คือได้ประกาศนะครับในจังหวัดแพร่นะครับซึ่งก็จะมีทีมส่ง นะครับซึ่งบางทีมอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่อยากนำเสนอผลงานเมนูของของคนรุ่นใหม่นะครับอันที่สองก็จะมีร้านเก่าแก่ดั้งเดิมนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีเรื่องของ ใบประกาศนะครับหรือว่าการที่เราจะนำเสนอผ่านสื่อต่างๆนะครับซึ่ง หลายๆเมนูหรือหลายๆเจ้าที่ สื่อสารออกไปแล้วนี่นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับร้านอื่นๆโดยว่า บ้านเฮาเนี่ยนะครับจังหวัดแพร่นะหรือร้านอื่นๆของจังหวัดแพร่ที่ไปอยู่ในร้านนาเฮาเนี่ยนะครับก็สามารถได้รับการ สนใจนะครับหรือว่ามาแพร่ไปได้นะครับเรามีร้านเป็นเพราะว่าร้านขนมจีนเมืองแพร่เนี่ยอยู่ต่ำมาว่าเป็นเชียงใหม่และลำปางนะครับ
อืม
ก็สามารถจะไปชิมลิ้มลองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอมาแพร่แล้วเนี่ยก็จะเกิด เป็นห้องว่าความ อิมแพค นะครับในเรื่องของการที่นอกจากได้แอลแล้วได้ซื้อแล้วได้พักแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่ได้ชิมเมนูอาหารถิ่นนะครับที่เราชูขึ้นมานะครับ
เจ้า
เจ้า
มีมีสักกี่ทีมหมอฮู้เจ้าท่านผอตีตีไปแข่งกันเนี่ยเจ้า
มีมีหลายทีมอยู่ครับผมที่
หลายทีมเนาะ
ใช่เพราะที่เขามีเขามีกำหนดเวลาอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับช่วงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจังหวัดแพร่นะครับก็จะถามถึงนะครับขนมจีนน้ำใสหรือว่าน้ำย้อยบ้านเฮาเนี่ยนะครับแต่มันนึ่งคนแป้เป็นห้องขนมจีนน้ำหมูนะครับซึ่งก็อาจน้ำหมูก็คือเป็นน้ำใสที่มีหมูใส่ในในในน้ำนะครับน้ำปรุงเนี่ยนะครับ
อ๋อ อืม ฮะ อ๋อ เจ้า
ซึ่งเป็นเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับคือถ้าอย่างเราอยู่เชียงใหม่เนี่ยนะครับถ้ามาแอวเนี่ยลองลองลองชิมดูนะครับแล้วก็จะต้องบอกว่าชอบดีหนึ่งรสชาติเนี่ยอาจจะอยู่ที่เขาปรุงแต่งนะครับซึ่งน้ำเงี้ยวบ้านต่างเชียงใหม่อาจจะมีเพชรแล้วแต่ที่จะใส่เมนูเนาะแต่ถ้ามาแป้เนี่ยนะครับคืออันนี้ก็อยากให้เป็นอาหารสุขภาพตัวเอง
อืม
นะครับอันนี้ก็อยากนำเสนอเนาะว่าใครมาแอวแป้แล้วเนี่ยอยากอยากจะบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับผม
เจ้า
เจ้า อยากให้ท่านผอย้ำวันเวลาสถานที่ที่จัดกิจกรรมเตื้อนี้กำเจ้า
ครับก็ต้องบอกว่าที่เราจะจัดขึ้นนะครับวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นะครับตั้งแต่ สิบโมงเมื่อเช้าไปจนถึง สองทุ่มนะครับบ่เกิน สามทุ่มนะครับซึ่งในแต่ละวันเนี่ยจะมีกิจกรรมนะครับการออกร้านนะครับของพี่น้องชาวเมืองแพร่นะครับแล้วก็อาหารถิ่นห้าภาคประมาณแปดสิบบูธนะครับอันที่สองเรื่องของการตกแต่งนะครับที่การเมฆหิมคืออันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนโยบายของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับท่านชุติเดช มีจันทร์เนี่ยก็อยากให้กาดเมฆหิมคือเนี่ยซึ่งมีความสวยงามนะครับเป็นน้ำคืนในกลางในกลางเมืองเลยนะครับอย่างในภาพนี้นะครับก็อยากให้มีความงดงามนะครับแล้วก็เป็นจุดแลนด์มาร์คเป็นเช็คจุดเช็คอินของจังหวัดแพร่นะครับโดยที่เขาจะตกแต่งริมริมหิมคือเนี่ยนะครับเพื่อเต็มไปด้วย
อ๋อ
อาหารนะครับเป็นบูธนักท่องเที่ยวสามารถที่เดินจับจ่ายนะครับไปเลือกซื้ออาหารแล้วก็แม่แรงเขาก็มีศิลปินนะครับมามาร่วมการแสดงต้องบอกว่าที่บอกว่าปิดปิดโวยนี่นะครับเขาเขตเขาอยู่ในเขตเมืองเก่านะครับเพราะฉะนั้นการแสดงเขาเริ่มประมาณหกโมงแบบเกินทุ่มนะครับและการแสดงของศิลปินต่างๆเนี่ยนะครับที่เราเจอมาเล่นเนี่ยก็จะเกินสามทุ่ม
อืม อืม เจ้า
หนึ่งเขาคงเอกลักษณ์ความเป็นเมืองที่สงบสุขนะครับความบรรยากาศที่เป็นเมืองเก่านะครับแล้วก็กระทบกับพี่น้องชาวบ้านที่ที่อยู่ข้างเคียงนะครับผมนี่ก็จะนำเรียนว่า สิบห้าถึงสิบเจ็ด นี่งานมหกรรมอาหารนะครับแล้วก็ดนตรีจังหวัดแพร่ครับผม
เจ้าไปกันได้เนอะงานแรกนะเจ้ากับข้าวก็ลำเพลงก็ม่วน
อืม เจ้า ไปกินข้าวลำฟังเพลงม่วน
<laughs> กิน กินได้นักขึ้นไปแหม ไปงานที่สองเลยนะเจ้า
<chuckles>
<laughs> ท่านผอเดี๋ยวจะมาถึงงานที่สองมหัศจรรย์แพร่เมืองโบราณงานนี้เป็นจะไดเจ้า
ครับเอ่อยังพอมีเวลาเนาะยังยังโม้ได้อยู่นะ
อ๋อเดี๋ยวไปงานสองเลยเจ้าเดี๋ยวเราไปโม่กันแถมหน่อย <laughs> ตอนใต้
โอเคครับก็จะบอกว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะครับว่าจังหวัดแพร่นะครับโดยที่ทางนโยบายของผู้บริหารนะครับไม่ว่าจะเป็นทางส่วนกลางททใหญ่ของนะครับแล้วก็ททในพื้นที่ททแพร่ นะครับร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายนะครับโดย มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่นะครับที่เขาจะตอบโจทย์เรื่องของ แพร่แอลได้ทั้งปีนะครับเพราะนั้นคือวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เขาก็จะจัดกิจกรรมที่วัดปงตาคาม นะครับเรื่องของกิจกรรมที่เป็นเรื่องของเมืองโบราณนะครับ จริงๆต้องบอกว่าที่วัดปงตาคามก็เป็นวัด เป็นวัดสำคัญสองวัดหนึ่งนะครับที่อยู่อำเภอสูงเม่น นะครับ เป็นวัดที่มีท่านพระครูนะครับท่านเจ้าคณะอำเภอนะครับหลวงพ่อสนอนะครับซึ่งท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหานะครับทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ทางทางชุมชนเองทางผู้บริหารจังหวัดเองเนี่ยนะครับเขาก็อยากจะที่จะเปิดกิจกรรมใหม่ๆนะครับอำเภอรอบนอกนะครับนอกจากนักท่องเที่ยวที่มาแอวในเมืองแล้วเนี่ยไปสูงเม่นเด่นใจก็ยังมีสถานที่ที่เขาจะไปไหว้พระขอพร
อืม อืม
นะครับไปขอตุลุงเปิ้ลฮื้อปันฮื้อฮื้อปอนฮื้อมิโจมิลาภนี่นะครับทีนี้กิจกรรมเนี่ยทางวัดวัดปงตาคามนี่ก็จะอยู่ใกล้แม่น้ำยมนะครับต้องบอกว่ามีความสวยงามนะครับทางอำเภอเองนะครับทางหลวงพ่อนะครับเพื่อก็อยากให้มีกิจกรรม
อืม เจ้า
ก็เลยจัดกิจกรรมเทศกาล ที่ว่าเนี่ยครับเรื่องของ เมืองโบราณเนี่ยนะครับมหัศจรรย์ ของ อำเภอสูงเม่นนะครับต้องบอกว่าในงานนี้นะครับก็เป็นงานหนึ่งนะครับที่ในวันในวันที่สองสองสี่เนี่ยนะครับซึ่ง ต้องดูเดิมก็คือว่าเขาจะมีลูกศิษย์ลูกหาตัง ตังของหลวงพ่อเนี่ยก็จะมา มาไหว้นะครับมาขอพร นะครับทีนี้กิจกรรมที่เขาจัดสอนรับเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องของ ทีมงานวัดนะครับซึ่ง ทีมงานวัดเนี่ย หลายปีมานี่เขาก็จะห่างหายนะครับทีมงานวัดคือหมายถึงว่าพี่น้องชาวบ้านได้ไปแอววัดอันที่สองคือมีนักท่องเที่ยวมานะครับรวมไปถึงเรื่องของการที่เราอยากให้ มีกิจกรรมนะครับแต่ที่เอฟอาหารแล้วเนาะ อันนี้ก็มาเอฟเป็นเรื่องมวยแหมนะ
เจ้า
โอ
ครับเป็นไฟ
โอ้โห
้
ติ้งนะครับอ่านะว่าเป็นเอฟเรื่องมวยแหมเนี่ยนะครับก็อยากจะบอกว่า ในวันในวันที่เราจัดกิจกรรมเราก็จะมีการ กิจกรรมเป็นเรื่องของการแสดงการชกมวยนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าก็มีการพนันขันต่อนะครับ
เจ้า
แต่ แต่แต่ชกแต่นะหมายถึงว่าเราก็จะมีค่ายต่างๆเนี่ยนะครับที่มาเปรียบมวยแล้วก็ขึ้นชก
ส่งนักมวยเข้ามาอีเนาะอืม
แม่นครับอันนี้ก็จะเป็นเปิดพื้นที่เรื่องของกิจกรรมชกมวยแถมอันนึงนะครับซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นในสื่อ ออนไลน์หรือโลกโซเชียลนะครับว่าตอนนี้วงการมวยกำลังมาแหงนะครับแล้วก็อยู่ในแผนของ
เจ้า
ห้า เอฟ ของรัฐบาลของททตัวนะครับของจังหวัดตัวเพราะนั้นคืออันนี้แหมอันหนึ่งนะครับที่เราจะดึงคนโดยเฉพาะค่ายมวยต่างๆที่อยู่ในภาคเหนือ
เจ้า
นะครับหรือว่า ค่ายมวยซุ้มต่างๆนะครับที่อยู่ในประเทศไทยที่ขึ้นมาชกนะครับแล้วก็คงได้ ผู้ชกเรียบร้อยเปรียบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันืที่สองเรื่องของการออกร้านนะครับของชุมชนในเขตอำเภอสูงเม่นเนาะเราก็
อ ม
เจ้า
อยากให้ทางอำเภอรอบนอกนะครับมีรายได้มีการแสดงออกมีบทบาทนะครับรวมไปถึงเรื่องของการที่อยากกระจายรายได้จากในตัวเมืองนักท่องเที่ยวมาแล้วไปต่างอำเภอ นะครับเพราะนั้นคืออย่างที่บอกครับนโยบายของ ทางท่านผู้ว่าเนี่ยเพิ่นอยากให้ แปดอำเภอเฮาเนี่ยเป็นที่รู้จัก นะครับแปดอำเภอเฮาเนี่ยคือมีนักท่องเที่ยวกระจายนะครับบ่ได้กระจุกอยู่ในเฉพาะอำเภอเมืองหรือว่าฝั่งที่เขาไปตังวัดพระธาตุเจ้าแฮหรือว่าไปที่นาคูหา นะครับต้องบอกว่าตอนนี้ครับคือนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยส่วนใหญ่จะไปฝั่งฝั่งวัดพระธาตุเจ้าแฮซึ่งมันมีกิจกรรมมีเส้นทางเพราะนั้นเราอยากจะกระจายคนให้อยู่เมืองขึ้นนะครับเพิ่มวันพักขึ้นนะครับแต่ที่เขาบอกว่า พอมีนักท่องเที่ยวอยู่หนึ่งวันเกิ่งเนาะทีนี้เขาก็ได้สักสองวันเกิ่ง
เจ้า <laughs>
นะครับเขาเลยต้อง หากิจกรรมเพิ่มนะครับแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้ใช้จ่าย นะครับแล้วก็เขาก็มีเรื่องของศิลปินนะครับแต่
อ๋อ
อืม
แหมอันนึงนะครับคืออยากจะบอกว่า ททเองเขาก็ยังมีเรื่องของสนับสนุนเรื่องของ เส้นทางศรัทธาเส้นทางความเชื่อหรือสายมูเนี่ยนะครับ
อืม
คือถ้าไปวัดหลวงพ่อสนอเนี่ยนะครับเปิ้นก็มีลูกศิษย์ลูกหานะครับเปิ้นก็
เจ้า
ทุกคนที่ไปก็ไปไหว้พระขอพรนะครับซึ่งหลายๆครั้งที่มีกิจกรรมนะครับเขาก็จะเห็นลูกศิษย์ลูกหามาจากทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเราก็อยากใช้จุดแข็งตรงนี้ครับว่าเป็นการโปรโมทอำเภอสูงเม่นและก็
เจ้า
สถานที่ใกล้เคียงตัวหรือพันกิจกรรมนะครับที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอยากให้เป็นกิจกรรมปฏิทินประจำปีด้วยซ้ำไปเพราะเราจะได้วางว่าสิบสองเดือนเนี่ยกิจกรรมที่เราวางไว้เรานับคนได้เรานับสตางค์เข้ามาได้ในจังหวัดแพร่มีกิจกรรมต้อง
เจ้า
นะครับเพราะฉะนั้นคือทางททแพร่เองเขาพยายามชูว่าแพร่สามร้อยหกสิบห้าวันมหัศจรรย์ล้านนาตะวันออกเพราะฉะนั้นคือ
เจ้า
ตรงนี้ครับจะเป็นตัวนี้ที่จะเป็นกระตุ้นหรือว่ากลไกขับเคลื่อนในเรื่องของการที่เราจะ ดันให้จังหวัดแพร่เนี่ยมีรายได้และก็เกิดการเดินทางเข้าสู่จังหวัดแพร่ครับ
เจ้า
เจ้า
อ่ะพอท่านผออยากจะฮื้อเฮาไปใจเวลาติแปดนักๆบักกี้สะดุดตาอยู่หนึ่งกิจกรรมตรงหันเมินแน่ร่อนทอง
อืม <laughs>
อ่า
ไปไปร่อนทองอยู่เหมือนแหน่เจ้าอันนั้นน่ะมันมันเป็นจะได้เจ้ามีมีไปฮื้อหล่อนทองอีเลยก็เจ้า
แต่ที่ จริงๆจริงๆต้องต้องเล่าจากอีครับว่ากิจกรรมร่อนทองเนี่ยจริงๆจะอยู่ที่เด่นใจนะครับเรามีเหมืองเหมืองเหมืองทองอยู่นะครับซึ่งทาง
อ๋อ
ทางท่านสสวรวัฒน์เนี่ยนะครับเพิ่นก็อยากให้มีกิจกรรมนะครับที่ คือนักท่องเที่ยวนะครับได้เห็นว่าการร่อนทองแท้ๆเป็นจะใดนะครับก็ร่วมทางอำเภอทางวัดเนี่ยนะครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะว่าอยากให้ การร่อนทองเนี่ยเป็นที่รับรู้นะครับเป็นการโปรโมท เส้นทางหรือให้นักท่องเที่ยวได้ไปหันว่าบ่อทองแท้ๆเนี่ยที่อำเภอเด่นใจเนี่ยนะครับเป็นจะใด
อื
นะครับเพราะนั้นก็จะจำลองบ่อทองในงานตัวนะครับแล้วก็ร่อนอย่างแท้ๆนะครับ
ม กะแล้วได้เลยก็เจ้า
ซึ่ง อันนี้ต้องใช้ความสามารถในการร่อนนะครับแต่แต่ว่ามีแต่นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ครับก็เป็นไฮไลท์อันหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ขออนุญาตเล่าว่าปีแล้วเนี่ยเราจัดกิจกรรมที่อำเภอรองนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวในการที่ลงไปร่อนร่อนทองแต่หำอันหนึ่งถ้ามองนะครับกิจกรรมเนี่ยครับก็เป็นกิจกรรมที่จะสร้างความสนุกสนานเฮฮาแล้วก็ลุ้นไปตัว นะครับอันนี้จะอยู่เมืองแต่นะครับก็ ขอบคุณนะครับที่ถามประเด็นนี้นะครับเพราะว่า
แจ้อยู่กิจกรรมนี้เลย <laughs> ยอม
ยอมยอมอยู่สามวันเลยเจ้า
<laughs> นะครับต้องต้องต้องขอบคุณทางท่านสสวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลนะครับที่เพิ่นได้เล็งเห็นกิจกรรมนี้เพิ่นก็เลยสนับสนุนกิจกรรมนี้เข้ามาตัวในงานนะครับผม
เจ้าต้อง
นะครับและนักเที่ยวที่มาแอลเนี่ย เตรียมเตียวมะฮ่อมนะครับเตียวสะดอลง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 ร่อนทองได้เลยนะครับอันนี้ก็
โอ
เจ้า อ๋อ
้
จุดเช็คอินหรือว่าสร้างความสนุกสนานแล้วก็มีลุ้นไปตัวครับผม
เจ้าโอ้เหมาะเลยนะเจ้ามีไฮไลท์นักมีกิจกรรมนักไปเอาได้ทั้งปีแต่แต่ละ
เนาะ แต่จังหวัดแป้นี่คือกิจกรรมหนักทุก ทุกแบบทั้งปีเลยแล้วก็มีเส้นทางการท่องเที่ยวนักเหมือนกันนะเจ้า
เออ เจ้าย้ำวันเวลาสถานที่ของของงานที่สองที่เฮาอู้กันนะเจ้าท่านผอเชิญเจ้า
ครับขออนุญาตนะครับวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่กันยายนนี้นะครับก็อยากเชิญชวนนะครับมาแอลกิจกรรมนะครับที่วัดโป่งตาข้ามนะครับอำเภอสูงเม่นนะครับจังหวัดแพร่นะครับแล้วก็ นอกจากการที่มาแอลในในห่วงของกิจกรรมทั้งสองงานแล้วนะครับเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับที่อยู่ในห่วงของ เที่ยวแพร่ไม่แคร์ฝนนะครับแล้วก็สามารถพักค้างคืนได้นะครับหรือแม้แต่การที่วางแผนมาแอลทั้งสองสองสองกิจกรรมได้เลยนะครับบอกว่าจะเป็นพี่น้องทางเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับสามารถที่นั่งรถไฟ นะครับซึ่งสะดวกขนาดเลยนะครับต้องบอกว่าลงรถไฟปุ๊บก็จะมีรถสองแถวครับเข้ามาส่งในเมืองนะครับหรือว่าจะขับรถมาเองเนี่ยนะครับเราก็อยากให้จังหวัดแพร่เนี่ยจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าในดินแดนล้านนาเนี่ยซึ่ง เป็นการแอลระยะสั้นนะครับแล้วก็ ม่วนใจนะครับแล้วก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องในจังหวัดล้านนาตัวกันตัวนะครับอันนี้ก็อยากเชิญชวนนะครับผม
อันยังรถไฟนี่มาลงตีสถานีเด่นใจก็เจ้า
แม่นครับลงที่เด่นใจนะครับแล้วก็มีอยู่สองที่นะครับมีที่บ้านปินกับที่เด่นใจนะครับ
อืม
อืม
เจ้า
น้อยเดียวเนาะได้อยู่เนาะคือในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนเนี่ยเรามีกิจกรรมที่บอกแต่แรกนะครับว่าเราอยากจะให้นักท่องเที่ยวหรือว่าพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางเนี่ยนะครับได้มีโอกาสมาแอวนะครับโดยนั่งรถไฟมาบัตรกี่บาทเองนะครับแล้วก็เขาจะมีรถรางบริการนะครับซึ่งโครงการนำร่องที่บอกนะครับว่ายี่สิบเจ็ดเนี่ยวันท่องเที่ยวโลกนะครับแล้ววันวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยทางท่านผู้ว่าก็จะแถลงข่าวเรื่องของวันท่องเที่ยวโลกก็จะพูดถึงที่มาที่ไปเรื่องของกิจกรรมที่เกิดขึ้นตัวเลขรายได้นะครับขอบคุณทางหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะเจ้าบ้านที่ดีก็คือพี่น้องประชาชนจังหวัดแพร่ที่ช่วยกันต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับวันนั้นเราเอานักท่องเที่ยวขึ้นรถไฟมานะ
อืม
เจ้า
ครับเฮาปานั่งรถรางแอวเมืองเก่าเฮาปาไปกินขนมเส้นน้ำย้อย
อืม
นะครับหรือว่าน้ำใสหรือน้ำหมูนะครับแต่มันนี่ก็จะปาไปลองไปย้อมผ้าที่บ้านทุ่งโฮงนะครับแล้วก็ไปทำกิจกรรมที่ในเมืองก็คือไปอีโคปรินท์นะครับแล้ว
อ๋อ เจ้า
เจ้า
ก็เป็นกิจกรรมของท่านผู้ว่านะครับที่จัดเนื่องในวันท่องเที่ยวโลกนะครับอันนี้ก็คือเป็นการปิดท้ายปีงบประมาณนะครับของจังหวัดแพร่อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเพราะนั้นคือหนึ่งตุลาก็เป็นเป็นปีงบประมาณใหม่เขาก็ลุยกันใหม่
อืม เจ้า เจ้า อืม เจ้า น่าจะได้ปานักท่องเที่ยวไป ไปกินหนมเส้นน้ำย่อยตีเปิ่นได้รางวัลในจากการตีแข่งเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับผมแม่นครับ
แข่งงานที่เฮากำลังจะมีขึ้นนะเจ้า
เจ้า
วันนี้ขอขอบคุณจัดนักเลยนะเจ้า ท่านผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแปดท่านผอ.อนันต์สีแดงตีมาอู้จากกับเฮามาอู้กันมาได้ม่วนแล้วก็มีกิจกรรมเหมาะๆมาฝากเฮาเสมอเลย
ครับ
วันนี้ขอขอบคุณจัดนักนะเจ้า
เจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านฟังมากเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า เจ้า
กิจกรรมนักแต๊ๆเนอะแป้นะนี่ต้องนับก่อนสตางค์จะเหลือถึงวันนั้นก็
เหมาะเนาะ <laughs> ปีจ้ะไปหล่อนท้อง <laughs> ถ้าจะม่วนเนาะเขาก็บ่เคยมีประสบการณ์นะเจ้าเอากิจกรรมแต่ละช่วงเวลาก็เหมาะลองดูนะเจ้าคุณผู้ชมอ่าว่างช่วงไหนใครไปช่วงไหนก็ได้เลยเหมือนกันนะ
จะได้ดีละ เอ้ย เจ้า เจ้า แม่นเจ้า ช่วงนี้ยังกันกำเดียวนะเจ้า เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามช่วงท้ายรายการของเจ้านี้ที่ภาคเหนือเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ